นะนำเสนอเนี่ย เสียงดังเนี่ยจังหน่อย
ไข่เจียวนะครับไข่เจียวบ้านๆนะครับ หอมอร่อยนะครับเราเจียวด้วยเตาถ่านแล้วก็เตาฟืนนะครับตัวป่วนกำลังมา อันข่อยกระใส่ทับพี่เนาะตะนิ้วข่อยกะจักไปใส่
แม่ พี่อยากทอดไข่เจียวไหม
หาพี่แอมเดี๋ยวทอดไหมล่ะ
ทอด
โอ้ เดี๋ยวกลับด้านก่อนคุณแม่กลับด้านก่อนมันจะไหม้ก่อน
โอ้ยบ่คือ
โอ้ยแสบตา เอามุนเหรอ ว่าว่าอันนี้ก็เป็นใจ มุนเนี่ย มุนแล้วพี่น้อง มาเด้อจ้ากินข้าวน้ำกันจ้า ไหนเรียกสิ เรียกเพื่อนๆในกล้อง มาเด้อจ้ากินข้าวน้ำกันจ้า <laughs> วันเขาตา เรียกเพื่อนก่อนมาเด้อจ้ากินข้าวน้ำกันจ้า ได้แล้วนะคะไข่เจียวลูกชายนะคะ ต่อไปจะเป็นเมนู ต้มปลานิ่นนะจ้าต้มสุกปลานิ่น เอาไหม
มาโชว์มาโชว์
เออมาโชว์มาโชว์
อันนี้ไข่เจียวของพี่อาร์มนะ
อือหือ
ไข่เจียวมันสุดอร่อย
เอาพี่อามถือ มาได้จ้ากินข้าวน้ำกันจ้า นี่นี่มาได้จ้ากินข้าวน้ำกันจ้า
พี่จ้า
เด้อจ้า
ของพี่อาร์มจ้า
จ้ากินข้าวน้ำกันเด้อจ้า
จ้า <laughs> ร้อนใช่ไหม
อ๋อ
โอ้กินไข่เจียว
คำเล็กๆ
คือบ่ไลฟ์สด
อ่ามาเด้อจ้ากินข้าวเด้อจ้า
คือบ่ไลฟ์สดของเขา เออมันคือบ่มีคนเบิ่งมันคือบ่เข้าถึงเลย โอ้ยเอามาโรยโรย อร่อยไหม
อร่อย
อืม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 อ้ำ
ครับ
อ้ำ
อืมอืมอืม
อ้ำ
อืมอืม
อ้ำ
อืม